สบายดีกค้าบอโดยนันจะบอกูกค้าว่าคือหอดสาขาไดเด้อดค้าใจเปเอาวดูสาขาในเสียงหอดเด,ด,ด้อกค้าไปครับไรเด้อจ้าโดยโดยจะไหนกับตัวเปีหอยม่ขาดในเด้อโดยโดยขอบใจโดยไม่แลว จา้าขอบใจเด้อที่โทรมาบอกอีกพื้นมือ,มอเขาได้วเบียร์เขาเสีออกไปเอาให้ยดุห้เด้อไม่ขาดเด้จเอจ้าขอบใจคนเดียวบ้างเบียร์คนเดียวเขาเสีออกไปเอาให้เพราะว่าตอนนี้ยังใครดีทุกคราบทุกคราไปเอาเครื่องหรือว่าเจ้าไรซามั่นเลยด้วยหันเดี๋ยวอาทิตย์นึ่งพฤศจิกาเแล้วหนันเลยุกครัจะไปเอาหายนเด้อแยันคนจังคนตีกรับโวยรวยรวย ไปเอาไม่ขาดเลยเด้อโอ้ไม่ค่ะพอดีว่าเขายัง่าเวียเด้อพี่น้องห้าตายนะนั่งวัาตั้งแเดวเียกเจ้าบได้เดียวเวยก็จะขอเบลเด้อเ,วเ,วเวจ้าบริษัทขนจงแล้วเจ้าเครื่องลกูกคาตีกัดมากนะสองบ้านแล้วลูกคาใส่มาเอาขครืงเลเด้อ 叫叫叫！Ciao, ciao, ciao.